ก็กราบสวัสดีชมรมคนขี้เมาทุกคนด้วยนะครับ
คนนั้นก็จะมี ความสุขความเจริญตลอดปี
ก็วันนี้
พรทั้งสี่ประการนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
มันเสียงดังหน่อยนะครับวันนี้
หนึ่งขอให้เป็นที่รักเหมือนพระอานนท์
พรุ่งนี้เป็นวันพระนะครับเเสียงดังหน่อยนะครับเพราะผมมาอยู่ตรงวัดนะครับ
สองขอให้มีมรรคผลเหมือนพระศิวลี สามขอให้เป็นคนดีเหมือนพระองคุลิมาน
ก็ เหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้จะมา
สี่ขอให้มีอายุยืนนานเหมือนพระพาสุ
ทำคลิปนะครับ เออ
ก็ขอให้พรทั้งสี่ประการนี้จงมา
สวัสดีชมรมคนขี้เมาทุกคนด้วยนะครับ
เป็นเข็มทิศนำชีวิตของทุกท่านทุกคน
เออ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจสูบพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมาย
เพื่อให้ประสบความสุขความเจริญ ตลอดปีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วย
ใช่เลย อ่านะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องพัทรกิจนัตเทียนะครับ
ขอความนอบน้อมจงมีแด่คุณพระรัตนตรัย
วันนี้ผมจะพามาทำคลิปอ่า
เจริญพรท่านผู้อำนวยการ
เอ่อดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ
แพทย์พยาบาล ตลอดจนถึงผู้สนใจฝ่ายธรรมทุกท่าน
ดูนะครับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับดูครับพระอาทิตย์
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าหม้อไฟนะ
อยู่ตรงนู้นนะครับมันจะตกหลังเขาพอดีเลยนะครับ
ระเบิด ก็ตรงกับหัวเรื่องวันนี้พอดี
นะครับนี่อยู่วัดนะครับวัดทัตยูนะครับ
เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชค
นี่สาวัดทัตยูนะครับ
เปลี่ยนโรคให้เป็นครู
สวยงามมากเลยครับ
ถ้าหม้อแปลงไฟไม่ระเบิดเราจะรู้ไหมว่าไฟสำรองจะได้ใช้เมื่อไหร่
อ่า ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ที่แสดงไม่ได้ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่รู้ว่าความพร้อมที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ย
เออ สวัสดีชมรมคนขี้เมาอีกครั้งนะครับ
มันใช้ได้จริงไหม ในสถานการณ์จริง เมื่อกี้ตกใจกันไหม
เดี๋ยวดูตอนพระอาทิตย์ใกล้ตรงนี้เลยนะครับ
ตกใจแล้วใจใครอยู่ไหน เตือนให้รู้ว่าต่อไปอย่าประมาท
โอเคครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็
เท่านั้นเอง อาตมายังคิดเลยว่าถ้าอาตมาไม่เคยฝึกอานาปานสติมานี้
ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออ
แล้วไปนั่งรถอยู่กับคนที่ขี้ตกอกตกใจนะ
นั่งมาครึ่งชั่วโมงนะครับ
รับรองได้เลยว่าวันรุ่งขึ้นขึ้นหน้าหนึ่ง
นั่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
นั่งอยู่ตรงนี้
เราต้องลำบากพระราชทานเพลิงศพนะประเด็นเก้าเลยนะ
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มองไปนู่นแล้วก็มองมานี่แล้วก็มองไปนี่แล้วก็มองไป
เผาเลยยังไม่ได้นะ พอมีธรรมะปุ๊บเนี่ยเคราะห์มามันก็เป็นโชคแล้วอะ
นู่นแล้วก็มองไปนู่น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 แล้วก็คอยมองพระอาทิตย์ไปตลอดแล้วก็มองพระทำงาน
แต่ถ้าไม่มีธรรมะนะเคราะห์มามันเป็นอะไร
พระทำวัดนะครับนี่ครับ
เคราะห์มาก็สะเดาะเคราะห์ ฉะนั้นหัวเรื่องวันนี้ก็คือเปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชคเปลี่ยนโรคให้เป็นครูนี่
ครับแล้วก็มองไปทั่วทั่วทิศทั่วแดนทั่วทิศทั่วแดนเลยนะครับ
เราจะเปลี่ยนกันตรงไหน จุดที่เราจะพลิก
นี่นะครับ
ก็คือสติจะเป็นตัวพลิก ถ้าไม่มีสติ
นี่นะครับแล้วก็มองพระอาทิตย์ตกกำลังจะตกดินเร็วเป็นหกโมงนะครับ
ยากนะที่เราจะพลิกอะไรได้ ฉะนั้นจึงจะขอยกตัวอย่างสักสองสามตัวอย่างว่าถ้าเราครองสติเอาไว้ได้ในที่ทุก้สถานในการทุกเมื่อนะ
นี่นะครับ ตกลงไปแล ว หกโมง
เราสามารถเปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชคแล้วก็เปลี่ยนโรคให้เป็นครูได้
ห้าสิบเจ็ด จะหนึ่งทุ่มเลยนะครับ
วันนี้ได้ตั้งใจจะนำ
เออ เออเออเออ
ภาพยนตร์ชิ้นเยี่ยมของโลกเรื่องหนึ่งมาฉายให้ดูแต่พอดีว่าระบบไฟฟ้ามีเคราะห์ ก็เลยไม่ได้ฉายก็จะเล่าให้ฟังนะ
เขาเผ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 าทุยเผาอ้อยนะครับทุกคนดูสิครับดำปื้อรื้อเลยบาทนี่
เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว มี นักกฎหมายหนุ่มคนหนึ่ง เปรี จบกฎหมายจากอังกฤษกลับมาถึงอินเดียแล้วก็ประกอบอาชีพทนายความ
สวยมากเลยครับ ท้องฟ้าไล่สีนู่นดำ ส้มเริ่ม
ปรากฏว่าไม่รุ่งเลย
เริ่มขาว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 
เพราะเขาเป็นทนายที่ขี้อายมาก ขึ้นว่าความแต่ละครั้งหน้าแดงตัวสั่น ก็เห็นแล้วว่าประกอบอาชีพในบ้านเกิดเมืองนอนคือประเทศอินเดียเนี่ยยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ
รอให้พระอาทิตย์ตกดินหายไปหมดก่อนครับ
ต่อมามีผู้เสนอให้เขาไปเป็นทนายความที่แอฟริกาใต้ นักกฎหมายหนุ่มคนนี้ก็รับ
ทั้งเขาทั้งตรงนู้นนะครับเป็นถนนถนนนะครับ
แล้วก็เดินทางไปที่แอฟริกาใต้
นู่นนะครับ
เขาจับรถไฟชั้นที่หนึ่ง
จะมีรถวิ่งผ่านอยู่
ไปยังกรุงโยฮันเนสเบิร์กระหว่างที่เขานั่งอยู่ใน
นู่นนะครับรถวิ่งผ่านอยู่
ห้องชั้นที่หนึ่งนั่นเอง จู่ๆก็มีนายตรวจตั๋วคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาขอตรวจดูตั๋วของเขาเขาก็หยิบตั๋ว
นี่ครับถนน
ของผู้โดยสารชั้นที่หนึ่งให้ดู แต่ นายตรวจตั๋ว ไม่ปลื้ม เพราะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ผิวดำมาจากอินเดีย
นี่ครับ
นายตรวจตั๋วจึงบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์มานั่งอยู่ในห้องนี้
นู่นนะครับตรงนู้นก็ถนนนะครับตรงนู้น
นักกฎหมายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่า ผมซื้อตั๋วอย่างถูกต้อง
ตรงนี้ก็ถนนนะครับนะครับ
และผมเป็นนักกฎหมาย เพราะฉะนั้นผมมีสิทธิ์ที่จะนั่งใน ชั้นที่หนึ่งทุกประการ นายตรวจตั๋วก็บอกว่าไม่ได้ ห้องสำหรับผู้โดยสารชั้นที่หนึ่งนั้น เหมาะสมสำหรับผู้โดยสารรถไฟที่เป็นผิวขาวเท่านั้น พวกผิวดำอย่างคุณมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นักกฎหมายหนุ่มก็บอกว่า ผมมีสิทธิ์ผมซื้อตั๋วถูกต้อง เจ้าคนตรวจตั๋วหายไปแป๊บหนึ่ง ไปตามเพื่อนมาสองสามคน แล้วจับผู้ชายคนนี้ถูลู่ถูกัง
<coughs> ทุรูทุกัง
โยนลงจากโยนลงจากรถไฟ พร้อมกระเป๋าเข้าของแตกกระจายเลย นักกฎหมายหนุ่มคนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจเป็นที่สุด มองดูรถไฟที่แล่นออกจากชานชาลาไปหันกลับมามองกระเป๋าสัมภาระของตัวเองที่แตกกระจาย แล้วก็หันมามองสภาพตัวเองนักกฎหมายหนุ่มจากลอนดอน ดูไม่จืด แกตั้งคำถามขึ้นมาว่า
โอเคครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ขนาดเราเป็นนักกฎหมายที่มีความรู้
ก็
มีการศึกษาเป็นอย่างดี
อย่าอ่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ยังถูกรังแกขนาดนี้
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ทีนี้พี่น้องชาวอินเดียผิวดำของแอฟริกาใต้จะถูกรังแกขนาดไหน
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีชมรมคนขี้เมาด้วยนะคร
คิดได้อย่างนี้ปุ๊บัสติมาเลย
บ
ปิ้งขึ้นมา เอาละจากนี้เป็นต้นไป หัน